สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับน้ำเชียร์เด้อค่ะท่านผู้ชม มาแล้วค่ะ เลขปริศนาค่ะท่านผู้ชม เลขปริศนาพ่อนายที่น้ำเชียร์กับ FC รอคอยค่ะ ที่ว่ามีข้อความจากโทรศัพท์มาหาพ่อสองงวดค่ะ เข้าบนเข้าล่างค่ะ เมื่อวานน้ำเชียร์ก็ได้ปล่อยคลิปพ่อออกไป พ่อเพิ่นกลับไปสืบหาเห็นแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะ เลขเขาเจ้าเข้ามาหกงวดแล้วค่ะ เลขเข้ามาหกงวดแล้วค่ะ ก็เป็นลูกน้องพ่อเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ เขาเจ้าส่งมาให้พ่อค่ะ แต่ว่าที่ได้มาสองงวดนั่นพ่อเพิ่นก็บ่ซื้อค่ะ เพราะว่าเพิ่นบ่รู้ว่าแม่นอีหยังค่ะ เพิ่นก็เลยบ่ซื้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ เห็นมันเข้าสองงวด เพิ่นก็เลยเว้าสู่น้ำเชียร์กับ FC ฟังก็ตามในคลิปล่ะค่ะท่านผู้ชมค่ะ มื้อนี้ได้มาแล้วค่ะ สิเป็นตัวใด ก่อนอื่นจะไปรับชมรับฟังตัวเลขพ่อนายสายปริศนาส่งมาให้พ่อเด้อค่ะ ขอบคุณแนวทางพ่อเด้อค่ะ ไปรับชมรับฟังพ่อกันเลยเด้อค่ะ ขอบคุณ FC เด้อค่ะ ที่เพิ่นเป็นห่วงค่ะ หูอื้อค่ะ บ่ได้กินแนวกินพร้อมค่ะ พ่อสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ น้ำเชียร์
ค่ะ ฝนตกบ่พ่อ
อ่ะ บ่ตกเด้
ค่ะ
มืดมาซื่อๆ บ่ตก
มืดมาซื่อบ่ตก อยู่นี่แจ้งแล้วดิพ่อ
แจ้งจ่างป่างแล้วเช้านี้ ค่ะ ได้มาเมื่อคืน 4 ทุ่มกว่าๆ นั่นล่ะ
โอ้ อันพ่อว่าสิมา 4 โมงแลงเมื่อวานเนาะพ่อ
แม่นครับ ปกติก็ได้อยู่ช่วงแลงนั่นแหละ แต่ว่าเพิ่น งวดนี้เพิ่นเข้ากรุงเทพฯ ว่าซั่นว่า
ค่ะ
ผู้อยู่มหาชัยเพิ่นว่าเพิ่นเข้ากรุงเทพฯ เดี๋ยวกลับไปก่อนค่อย เดี๋ยวโทรบอกมัน
ค่ะ
แจ้งมาจังซั่น
เข้ามาจักงวดแล้วพ่อ เว้าสู่ FC เฮาฟังแหน่พ่อ
เพิ่นเข้ามาเพิ่นได้หกงวดแล้ว นี่งวดที่เจ็ดนี่
ได้เทื่อละสี่คู่แม่นบ่พ่อ
ได้ทีละสี่คู่
ค่ะ
เพิ่นก็เว้าแยบๆ มาซื่อๆ ดอก ถามเน้น เพิ่นเน้นให้บ่ว่าซั่น เพิ่นมักอยู่สองโตว่าซั่นว่า
ค่ะ
แต่ว่ามันก็เป็นไปได้หมดเนาะ ช่วงจังหวะมันพอดีนะ เพิ่นก็ดีในคักตัว เพิ่นยังเว้าจั่งซี้ได้เนาะ
แต่ว่า อันคันคือจั่งเขาเจ้าเว้ามาจั่งซั้น FC อยากเอานำพ่อก็จั่งค่อยตามเนาะพ่อเนาะ
แม่นครับเบิ่งก่อนก็ได้ฮะมันถือจังหวะมันช่วงจังหวะมันพอดีนะ
ค่ะ อืม
บอกไปแล้วมันบ่ถือมันก็สิ
เสียอีก
เสียอีก
ค่ะ
ครับคือถ้าชอบก็ซื้อไม่ชอบก็ดูไปก่อน
อืม เบิ่งไปก่อนค่ะ
เบิ่งไปก่อน
ค่ะ
ถ้าว่าเพิ่นเว้ามายับๆได้หมดเพิ่นก็ว่าจังซี่เพิ่นอันนั้นเพิ่นเว้ากันสองคนดอกอันนี้ก็มาสอนสู่พ่อฟังผู้น้องก็เลยสอนสู่เพิ่นเว้าของท่านเด้
ค่ะ ค่ะ
อ้ายว่าซั่น ว่าช่วงเดือน
แต่ว่าพ่อ
ระวังนะว่าซั่น
อันผู้เพิ่นให้เฮานี่ เพิ่นหัวกะได้นำเขาเจ้ามาหกงวดบ่
แม่นครับ
อืม
เพิ่นก็บ่ได้ว่าเป็นคนนี่เด้เพิ่นหมู่พวกกันเพิ่นก็โทรมาบอกเมียเพิ่นก็ทั้งเที่ยเมียเพิ่นรับสายจังซี่ เพิ่นก็เอาเลขมาให้เพิ่นก็เป็นคนมักเลขจักหน่อยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ผู้เมียเพิ่นถ้าผู้ผัว บ่สนใจดอกเรื่องอันจังซี่
ค่ะ
เมียเพิ่นก็ซื้อมาก็ถือนำเพิ่นทุกงวดนี่งวดที่7นี่
โอ้ค่ะ
มันสิเป็นจังไดเฮาก็บ่รู้แหละ
ค่ะ
ถ้าพ่อรู้มาก็2งวดแล้วล่ะที่มันส่งข้อความมานั่นน่ะ2งวด
สองงวด สองงวดนั้นมันเข้าบนล่างดิเนาะพ่อเนาะ
มันเข้าบนล่างแต่ว่าตัวบนเนี่ยมันเป็นตัวกลับ
อืม ค่ะ
ตัวล่างเข้าตรงๆเลยงวดนึงหันนี่31มันก็เป๊ะๆเลยงวดสัญจรนั่นน่ะ
อืม
ผมมาเบิ่งกดไปเบิ่งเอ้ามันก็ถือของเพิ่นตัวแต่ว่ามันหันมันมา65
ค่ะ แต่ว่ามัน
แต่ว่าส่วนมากมันสิเป็นบนไอ้เป็นลาง
เป็นลาง
ที่ เป็นลางที่เพิ่นมามันสิพ่วงมัด มาบนอยู่เทละงวดคือ2งวดไอ้2โตนี่ล่ะ
ค่ะ
ลองสังเกตเบิ่งเอามาก็เพิ่นก็สิได้มาแม่นเติบอยู่ตัวพ่อก็มันนึกกันล่ะ
บัดนี้เฮาก็บ่ได้เอานำเพิ่นจักแม่นเลขมาแต่ไสเนาะพ่อ
บ่ครับบ่ได้สนใจเลย
จักอีหยังมาแต่ไสอีกอะนะ
จำเป็นว่าจังซี่เฮาก็สิจ้องไว้ว่าซั่นเถาะ
โอ้ยนำเลยแล้วพ่อ สี่คู่
เอาเลยนะครับ
เอาเลยค่ะ
ครับ70
70
72
72
73
73
แล้วก็พ่วง32มาตัวนี้ล่ะตัว
32ค่ะ บนล่างกลับด้วย
4ตัว
สี่ตัวสี่คู่ค่ะ
เพราะว่าผู้เพิ่นให้มาเพิ่นว่า70กับ72เพิ่นมัก
เพิ่นมา70กับ72ค่ะ
ครับ
70กับ72
FC ก็พิจารณาเอา ว่ามักก็ตามบ่มักก็เบิ่งไปก่อน ให้มันพ้นช่วง
ค่ะ
ต่อเนื่องนี่กันนี่
ค่ะ ย้ำว่า ไปลางหลายก็บนเนาะพ่อ
ครับมันสิมาเป็นลางหลายกว่าบน เรื่องเทื่อบนมันสิพ่วงมาตัวเดียวจังซี่นะคืองวดลงหันมันก็พ่วงมาตัวเดียว
ค่ะ อืม
65
ค่ะ
หมู่นั่นก็เป็นหลักสามหมด
หลักสาม
มันสิออกจังใดแล้วบัดนี้ก็เบิ่งไปก่อนแหละมันก็ได้มาทั้งสี่สูงวดเนาะนี่งวดที่เจ็ดนี่นี่
ซ่อมเบิ่งก่อนก็ได้ค่ะ
แต่ว่าพ่อหูนำมาสามงวดนี่ล่ะ
อืม
แต่ว่าเพิ่นได้มาหกงวดแล้วงวดที่เจ็ดของเพิ่นงวดที่สามของเฮา
ค่ะ งวดนี้เป็นงวดแรกที่พ่อสิเอานำเข้าเจ้าเด้อค่ะท่านผู้ชม
งวดแรกที่เอาน้ำเจ้านี่
ค่ะ สองงวดนั่นพ่อกะ
เห็นนั่นล่ะตัวมัก
ตัวไหนพ่อ
<laughs> 72
โอ้72ค่ะ72ตัวมักพ่อ
ส่วนตัว ส่วนตัวดินี่
ส่วนตัวค่ะ
ส่วนตัวมัก72
ค่ะ72ติพ่อ
FC ก็ให้เฮงๆปังๆเด้อ
เอาหมดโลดค่ะท่านผู้ชมท่านมักเนาะพ่อเนาะ
แม่นครับ
มันมีสี่คู่หนึ่งค่ะ บนล่างข้างคา
คูณบ่หลาย
งวดนี้เพิ่นเขางวดหน้าตามคือเก่าเด้อพ่อเขาหัวเขาอะ
ครับไปคือเก่าแล้วครับ บอกแล้วว่า ถ้า
ค่ะ
ไม่แน่ บางทีก็ ซื้อตัวเดียวเพิ่นว่าเพิ่นได้มาเพิ่นก็ซื้อตัวเดียว
อืม
อันนั้นเพิ่นมักเนาะ เพิ่นก็บอกมาอยู่ดิแล้วงวดเพิ่นงวดแรกๆสองงวดแรกเพิ่นก็เน้นมาให้ตัวเดียวตัวนี้
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นก็ได้ผู้เมียเพิ่นก็ได้
อืม
ในแรกว่าเพิ่นสิบางเที่ยเพิ่นก็สิเน้นให้ตัวเดียวจังซี่เอาตัวเดียวไปเลยเพิ่นเอาจังซี่ก็ผู้เมียเพิ่นก็ซื้อไปมันก็ถือเพิ่นว่า
ค่ะ โอ้ดีเนาะ
แต่ว่ามันเป็นหกงวดเจ็ดงวดเข้ามาแล้วนี่ฮอดเฮามันนี่เป็นจังได
ก็ยังว่าอยู่พ่อ
อัน เออ
เอาเพิ่นได้มาเพิ่นก็เอามาฝากเด้อค่ะท่านผู้ชม
ก็บ่ฮู้ ครับ
ค่ะ เพิ่นก็เห็นมาสองงวดแล้ว เพิ่นถึงเว้าให้ฟังพ่อนายค่ะ
ครับ
อัน
ไปขอให้ FC โชคดี
ค่ะ
เฮงๆปังๆบุญมีวาสนาส่งก็สิถือหวยละบ่เป็นหยังดอก
เอา เนาะพ่อเนาะ
ครับผม
อืม ค่ะ
มันอยู่น้ำโชคน้ำดวงน้ำของมื้อนี่
ค่ะ เอาอวยพรให้ FC แน่พ่อ
FC นะครับให้โชคๆปังๆโชคหมานกันนำกัน
ค่ะ ค่ะ
รวยๆเฮงๆ
<laughs> พรุ่งนี้เนาะพ่อเนาะ
ครับผม
ค่ะ ขอบพระคุณพ่อหลายๆ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ท่านผู้ชมสรุปตั้งแต่พ่อนายปล่อยตั้งแต่ต่องวดเนาะ
ครับ
ค่ะ เพิ่นให้วิ่ง5บนล่างค่ะ อันนี้เป็นเลขสูตรเด้อค่ะ สรุปทวนให้ FC เบิ่งตั้งแต่พอเพิ่นปล่อยแต่ต่องวดค่ะ FC สิเลือกตามสำนักใด ผลงานสำนักใด เบิ่งสูตรหรือความฝันหรือเลขลับเลขมีที่มาค่ะ มีชื่อกันทั้งนั้นเนาะ
ครับ
ค่ะ แต่ละตัวเลขก็มีชื่อค่ะท่านผู้ชมค่ะ อ่านหัวข้อดีๆเด้อค่ะ ให้ FC แฟนคลับของน้ำเชียโชคดีเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ สมใจรอ ขอให้ถืกไปตรงกับกองฉลากอาจารย์แต่ละท่านเนาะ
ครับผม
ค่ะ อันนี้เลขล่างงวดว่างหันนี่เพิ่นกะเข้าวิ่งอยู่เด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ ตัวประกบเพิ่นกะเข้า 31 อยู่นี่ น้ำเชียร์บ่ได้อ่านเด้อค่ะ เอามาทวนให้ FC เบิ่งค่ะ ก่อนจะไปสี่คู่ปริศนา นี่ค่ะ นี่คือสูตรบนเนาะ
ครับ
ค่ะ เพิ่นก็เข้างวดว่างหัน FC น้ำเชียร์ก็ได้เทียบให้เบิ่งแต่ต่องวดแล้วของเก่า อันนี้คือทวนซื่อๆ ค่ะ คันสิเอาของเก่ามาอีกมันก็สิหลายเนาะ
ครับ
ค่ะ เอา อันนี้เป็นกำลังวัน เฉพาะวันอังคาร อุ้ย ล่าง 59 เม็ดเดียว
ครับ เลขมักเป็น
เข้ากันกับเมียสายพินเลย เลขมักเพิ่น อันนี้ปล่อยหมู่บ้านเนาะนี่
ครับ เลขสายด่วนเพิ่น
ค่ะ
วิ่ง วิ่งสุดยอดเลยครับผม
มาค่ะท่านผู้ชม บัดนี้น้ำเชียร์จะขออนุญาตเอาที่เคยปล่อยไปแล้วออกไปค่ะ นี่คืองวดแรก ครั้งแรก คลิปแรกที่ลงเนาะค่ะ
ครับ
เห็นพร้อมกัน พ่อนายเพิ่นเห็นมาแล้วสองงวด แต่เพิ่นบ่เชื่อ เลขมาแต่ไส คือตามเพิ่นเว้าในคลิปล่ะค่ะท่านผู้ชม ค่ะ เป็นจั่งใดคะท่านผู้ชม
ครับ เลขพ่อนายสายปริศนาได้อครับผม
ค่ะ
16 กันยายน 68 เป็นบนล่างครับพี่น้อง สี่คู่ 70 72 73 และ 32 ครับ
เพิ่นมา 72
ครับ
นี่ค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าน้ำเชียร์มา 70 ค่ะ มา 70
สี่คู่หนึ่งครับพี่น้องเนาะ
เอาหมดเลยค่ะ
แม่น
เอาหมดเลย ถ้าคิดมักนำเพิ่นงวดนี่
ครับ
งวดนี้เป็นงวดแรกเนาะ
แม่น
ค่ะ บนล่างกลับด้วยนะคะ กลับด้วย ย้ำว่ากลับด้วยค่ะ ส่วนมากสิออกตารางเพิ่นว่าค่ะ แต่ว่างวดนี้ก็ให้เบาๆ ก่อนก็ได้เนาะ
ครับ
ค่ะ นี่ล่ะค่ะ 70 72 73 และ 32 นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม ค่ะ คลิปต่อไปนะคะ คลิปต่อไปน้ำเชียร์จะสรุปเลขดังช่องน้ำเชียร์เนาะ
ครับผม
ค่ะ โอ้ เสียดายเนาะ ค่ะ อยากได้จังซี่เนาะเฒ่า
แม่น
ค่ะ คลิปต่อไปนะคะท่านผู้ชม เอา นี่ล่ะค่ะ เลขที่เฮารอคอยค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชม สี่คู่สังเกตเบิ่งก่อนก็ได้เด้อค่ะ ให้สังเกตเบิ่งก่อนค่ะ สี่คู่บนล่างค่ะ สี่คู่บนล่าง มักกะจะคอยตามเพิ่นเด้อค่ะท่านผู้ชม มักกะจะคอยตามเพิ่น เพิ่นเห็นมาแล้ว เพิ่นก็เลยอยากแบ่งปัน คือน้ำเชียนี่ล่ะค่ะ เห็นเลขสองสำนักนั่นเข้าดี สองสำนักนี่เข้าดี น้ำเชียก็อยากประกบขึ้นเวทีให้ FC เบิ่ง อยากให้ FC ถืก ก็คือกันทำนองคือกันกับพ่อนายนี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม ค่ะ ก็ขอบว่าอยากให้ FC เพิ่นได้เพิ่นถืกเนาะ บ่อยากให้ผิดหวังค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าเฮาบ่รู้ว่าแนวทางสิถืกบ่ค่ะ อันนี้ผลงานนี่คือว่าเห็นมาแล้วค่ะ ผลงานเห็นมาแล้วค่ะ พอเฮาเอามาลงให้ FC เบิ่ง นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม FC เพิ่นจะเข้าใจค่ะ ขอบคุณพ่อนายที่เพิ่นแบ่งปันมาให้น้ำเชียกับ FC เด้อค่ะ ก็ให้ไปตรงกับกองฉลากคือสองงวดที่ผ่านมาที่พ่อเห็นเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้ที่รอคอยก็มาถึงแล้วค่ะท่านผู้ชม เข้ากับเลขล็อกลางอยู่ดีค่ะท่านผู้ชม เข้ากับเลขล็อกลางอยู่ เลขล็อกลางผู้ใหญ่ใจดี 6 กับ 7 เนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้า อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชม ถ่ายคลิปเช่นเคยเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
ขายครีมค่ะ เอาค่ะ ถ้าผู้ใดเพิ่นสนใจครีมของน้ำเชียที่ขายอยู่ซุมื้อนี้ค่ะ
ครับ
กะทักไลน์มาเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ เป็นเพิ่มหมายเลขโทรศัพท์เด้อครับพี่น้อง ค่ะ ครับ 0984740683 ครับผม
ค่ะ อันนี้คือชุดยอดฮิตเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ชุดทดลองค่ะ ชุดทดลองเนาะ
ครับผม
ค่ะ ขายดีมาก ของมาหลายแล้วเด้อค่ะท่านผู้ชม รอบนี้น้ำเชียสั่งมาหลายอยู่ค่ะ ยอดฮิต เอาไปใส่ก่อนเด้อค่ะท่านผู้ชม สองตัวนี้ก็คือสบู่เฮ็ดให้หน้าใส ฝ้าจางค่ะท่านผู้ชม สบู่ค่ะ ส่วนเซรั่มนี่เฮ็ดให้หน้าเฮาเต่งตึง มีน้ำมีนวล บ่แห้งบ่เหี่ยวเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ไม่แห้งไม่เหี่ยวค่ะ ถ้าแพ้ ถ้าแสบ ถ้าคัน ให้หยุดใส่เด้อค่ะท่านผู้ชม นี่ขายดีค่ะ อันนี้ขายดีที่สุดเลยค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ใส่เด้อค่ะท่านผู้ชม เช้าแลงค่ะ เช้าแลง หลังจากล้างสบู่แล้วแล้วค่ะ เช็ดหน้าให้แห้งแล้วก็ต่อด้วยเซรั่มค่ะ นุ่มดีบ่เฒ่า
แม่น นุ่มชุ่มชื่นดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะ
ครับ
บัดนี้ก็ต่อด้วยแป้งตลับค่ะท่านผู้ชมแป้งตลับทุกอย่างมีครบแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับ
สั่งมาครบแล้วค่ะ เอาจังใดกะเปิดใจเอาไปใส่เบิ่งเด้อค่ะท่านผู้ชม
แม่น
ค่ะ เที่ยจะมาเจอสุดนี้เนาะค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ เที่ยสิมาเจอสุดนี้ค่ะ ต้องเปลี่ยนครีมตลอดค่ะท่านผู้ชม เปลี่ยนครีมตลอดค่ะ พอมาเจอชุดนี้ก็ใส่ได้ประมาณ 7-8 เดือนเข้าไปแล้วค่ะท่านผู้ชม ส่วนที่ FC เพิ่นลองเอาไปใส่เบิ่งเพิ่นถืก เพิ่นก็หยุดอยู่กับน้ำเชีย
แม่น
ค่ะเว้าถึงที่สมัยก่อนเนาะค่ะท่านผู้ชม น้ำเชียไปเรื่อยๆค่ะ สั่งครีมค่ะ ไปเรื่อยๆ คิดว่าสิบ่มาเจอมื้อนี้ดอกค่ะท่านผู้ชมก็มาเจอเนาะ
ครับแม่น
ค่ะ
เจอพบการเปลี่ยนแปลงอีหลีครับพี่น้องครับเอามาเชียร์คือกันครับ
ค่ะ <laughs> แล้วก็อีกอย่างหนึ่งดีใจกับแม่ FC ที่เพิ่นเอาไปใส่แล้วเพิ่นถืกคือน้ำเชีย
แม่น
ค่ะ น้ำเชียถืกแล้วน้ำเชียก็เลย มาบอกต่อ FC ค่ะ
ครับ
มันก็เฮาจะบอกว่าใส่ดีเด้อใส่ดีเด้อมันก็ว่าบ่ได้เนาะค่ะท่านผู้ชมเฮาต้องทดลองเบิ่งหน้าบ่คือกันค่ะ เอาต่อมาก็จะเป็นครีมทาผิวเด้อค่ะท่านผู้ชมครีมทาผิว
เป็นเซรั่มบำรุงผิวคือกันครับ
ค่ะ
เอา
สุดยอดฮิตค่ะ
นี่นะครับผม อีกครั้งหนึ่งเด้อครับพี่น้องบ่แม่น ID Line เด้อครับผมครับต้องเพิ่มเพื่อนในไลน์ครับผม 0984740683 ครับผม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
เอาค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีไม่แห้งสุขุสุขคน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ